ครับผมพี่ๆหลายๆคนเนาะที่ว่าถามผมมาเนาะว่า หัวเชื้ออย่างเงี้ยหัวเชื้อเคมีเนาะอันนี้ออกเป็นเคมีจ๋าหน่อยอย่างเงี้ยนะ ที่ว่าเอามาผสมทาไม้ไผ่ที่ว่าเราขูดผิวแล้วอย่างเงี้ยอันนี้มันสามารถละลายได้ทั้งสองอย่างละลายได้ทั้งน้ำและน้ำมันอย่างเงี้ยนะเป็นตัวนี้นะครับผมขวดนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณสัก300 บาทนี่แหละแต่ว่าผสมน้ำมันได้ประมาณสัก20 กว่าลิตรนะครับผม อันนี้เดี๋ยวมาผสมให้พี่เขาดูว่าหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยขวดหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันจะเป็นค่อนข้างที่ว่าจะร้านปิดนิดหนึ่งนะ พี่ๆเขาลองไปถามซื้อดูเนาะที่เขาเอามาผสมให้เราขายนั่นแหละครับผมอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะ ตัวอย่างอันนี้เป็นน้ำ อันนี้เป็นน้ำมันเนี่ยมันจะละลายได้ทั้งสองอันนะเดี๋ยวผมจะผสมให้กับพี่ๆเขาดูว่าเวลาผสมแล้วมันจะออกมาหน้าตายังไงวิธีการพ่นทาหรือพ่นทำยังไงเดี๋ยวผมทำให้พี่ๆเขาดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดขวดตัวนี้เนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้คนช่วยจับให้ผมแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็ไม่มีอะไรหรอกครับมันจะมีฝาเป็น2ชั้นอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะครับแล้วก็เปิดออกมา ค่อนข้างจะระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ นี่ เนาะอันนี้ จะผสมให้พี่เขาดู เดี๋ยวนะโอเคนี่ก็แล้วกัน อันนี้นะครับเวลาเราผสมอันนี้ผสมถ้าผสมกับน้ำเนี่ยมันจะสะสมได้เป็นพันเท่าเลยนะ อันนี้ผมจะผสมแค่นิดเดียวนะครับให้สังเกตดูตัวน้ำตัวนี้เนาะเนี่ยเราหยดไปแค่นิดเดียวอุ้ย นี่ครับมันสีมันจะเปลี่ยนเลยนะ มันจะเป็นเคมีอย่างเงี้ยมันสามารถละลายน้ำได้ อย่างเงี้ยครับผม ที่เขาผสมขายกันขวดละ200 กว่าบาทนั่นแหละครับ ขวดแค่นี้นะถ้าเป็นน้ำมันเราผสมแล้วออกมาก็เป็นอย่างเงี้ยครับ สีจะไม่เปลี่ยนนะครับแค่นิดเดียวพอละ เนี่ยแล้วก็คน การผสมเคมีเนาะก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะเอามาใส่ ขวดตัวนี้ครับ เราไม่ต้องทาก็ได้นะผมก็พ่นเอาอย่างเงี้ย นี่ ใส่ กระบอกนี้จะมีขายอยู่ที่ประมาณสัก200 กว่าบาทอะจะใส่ แบบน้ำแบบอะไรก็ได้เนาะหรือเป็นถ้าเป็นน้ำก็พ่นมดพ่นปลวกพ่นอะไรได้ตายหมดนะครับ อันนี้ผมก็ใส่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ใส่ เสร็จแล้วก็ผสมอย่างนี้เลย วิธีป้องกันมอดมันมีตั้งหลายๆอย่างบางครั้งงานที่ว่าเรา ผมมีชิ้นงานอยู่ชิ้นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้พี่ๆเขาดูนะ เนี่ยชิ้นงานนี้ชิ้นงานเนี่ยมันเราขูดผิวเรียบร้อยหมดแล้วอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราขูดผิวอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรามันถึงจะพ่นได้นะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเราไม่ได้พ่นไม่ได้ขูดผิวอย่างเงี้ยพ่นเอายังไงก็เอาไม่อยู่แล้วครับเพราะเราต้องสาเหตุที่เราพ่นเราขูดเสร็จแล้วผ่านไปสัก12 ชั่วโมงนะถึงจะเอามาใช้งานอะไรได้อย่างเงี้ยเนาะ อย่างกับเก้าอี้ตัวนี้นะคือผมทำเนาะ แล้วก็ยกขึ้นมา อันนี้ก็เป็นเก้าอี้เวลาผมจะ เวลาเราจะพ่นอย่างเงี้ยนี่คือการขนส่งเป็นเก้าอี้พับนะ ที่หลายหลายคนมาทำราคาก็ไม่แพงหรอกครับเนี่ย มันสามารถนั่งได้ นี่อุ้ย นี่เสียบล็อก แวบนี่ แข็งแรงครับเนี่ย อ่ะไหนๆมาก็โฆษณาขายเก้าอี้เลย เหยียบแล้วนั่งได้ครับผม คือเก้าอี้นี้พี่ๆเขาก็ลองเอาไปขูดทำดูเนาะแต่ว่าเราเวลาพ่นเนี่ยให้เรากางเสร็จแล้วก็เราก็พยายามสัมผัสให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ปั๊มเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ยังไม่ใช่ทำสีนะนี่คือ วิธีป้องกันมอดไม้ตัวนี้ผมขูดขัด ผมก็ขูดผิวเรียบร้อยหมดแล้วเราขึ้นมาเป็นประกอบชิ้นงานอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วพี่ก็พ่นอย่างเงี้ยนะครับ นี่พ่นเลยครับ เนี่ยพ่นเพื่อป้องกันมอดทาก็ได้นะ แต่ว่าผมพ่นอย่างนี้ผมสะดวกกว่ามันง่ายกว่าครับ พ่น เราพ่นส่วนที่ว่า ไอ เหลือส่วนพื้นที่อยู่นิดหนึ่ง เราพ่นให้หมดเลย เสร็จแล้วตรงนี้เรายังไม่ได้พ่นเรายังพอสัมผัสได้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ยกมาเลย ชึบนี่ ส่วนนี้มันยังไม่ได้พ่นใช่ไหมทีนี้เราพลิกมาเสร็จแล้วเราก็พ่นเลยครับเนี่ยพ่นยังไงก็ได้ครับ มันจะเหม็นนิดหนึ่งนะ นี่ วิธีป้องกันมอดแบบนี้ก็ได้พอรอให้มันระเหยเสร็จปุ๊บเราทาปุ๊บเราพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็คล้ายๆกับเราทานั่นแหละครับ นี่ ละเสร็จละ ต้นทุนการป้องกันมอดตัวนี้นะ อยู่ที่ประมาณสัก ผมว่า10 บาทไม่ถึงนะ ที่เขาแต่ว่าต้องรอให้มันแห้งก่อนนะครับ ถ้ามันแห้งเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ถึงจะเอามาเคลือบเอามาขัดเอามาแต่ง ให้ตัวเนี้ยถามว่าอันตรายกับตัวเราไหมไม่หรอกครับคือเขาจะไประเหยเข้าไปข้างในหมดเราถึงจะเคลือบสีเคลือบอะไรได้ที่เขาจะเอาสีอะไรก็ได้อยู่ที่เรานะ คือเป็นวิธีการป้องกันมอดที่ว่าประหยัดและถูกที่สุดละแต่ว่าถ้าเรา ไม่เอาเคมีจ๋าถามว่าอันตรายไหมก็ไม่หรอกครับ งานไม้งานที่ว่าทาบ้าน ไม้พื้นไม้ทุกอย่างเขาก็ใช้ตัวนี้แหละอบเพื่อป้องกันไม้พื้นที่เราอยู่เอาใส่กันทุกวันเนี่ยเขาก็ใช้ตัวนั้นแหละครับผม อีกวิธีหนึ่งก็เป็นวิธีแช่ไม่ใช่แช่แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นวิธีป้องกันมอดนะอันนี้ก็เป็น อีกอันหนึ่งที่ผมแช่ไว้ ถ้าเราจะแช่ด้วยบอลิกบอแลกก็ได้ครับเนี่ย ถ้าเราแช่ด้วยตัวนี้เนาะมันก็งานไปก็ไปอีกแบบหนึ่งเงี้ย ถ้าเราแช่แล้วเพื่อป้องกันมอดมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะ เนี่ยอันนี้เราถ้าเราเสร็จแล้วเราแช่แล้วก็เก็บไว้เนาะ ก็ค่อยเก็บขึ้นมาเรื่อยๆไม้ไผ่ที่บางส่วนที่เราแช่ ด้วยงานพวกนี้เราก็แช่แล้วเขาก็เก็บ แล้วขึ้นงานได้อย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยเราสามารถขึ้นงานได้เลย งานตัวเนี้ยนะคือมันไม่ต้องรอคือไม้สดๆตัดมาแล้วก็ขูด แล้วขึ้นหุ่นแล้วก็มาประกอบอย่างเงี้ยครับเราอย่าทิ้งไว้นานถ้าทิ้งไว้นานเดี๋ยวมอดจะกินนะครับผมกับงานของงานไม้ไผ่นะพี่ๆคนไหนไม่เข้าใจ ไม่สนใจยังไงก็ได้อ้อลืมไป อันนี้เป็นวิธีที่ว่าเราป้องกันมอดอย่างเงี้ยนะ มันไม่มีตัวอย่างเนาะคือตัวนี้เราก็เอาไปราดปวกราดอะไรแหละปวกอะไรตายหมดเลยนะ โอเคนะครับกับวิธีป้องกันมอดอีกวิธีหนึ่งนะครับผมงานการทำงานเนี่ยนะถ้าเรา ทำงาน มันมีอยู่หลายๆหลายๆปัจจัยเนาะ พี่ๆคนไหนที่ว่ามีไอเดียอะไรที่ว่าสามารถป้องกันมอด อะไรที่มันดีกว่านี้ก็ลองแนะนำผมได้นะครับผมยังไงก็อาจจะเป็นองค์ความรู้เผยแพร่ให้กับพี่ๆหลายๆคนที่ได้เรียนได้รับรู้นะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ